ยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกท่านนะครับเข้าสู่คอร์สการสร้างธุรกิจออนไลน์บนอินเทอร์เน็ตเพิ่มรายได้จากการใช้มือถือมันจะดีแค่ไหนครับให้เพื่อนๆนะครับสามารถดูแลธุรกิจออนไลน์ของเราผ่านมือถือเพียงแค่เครื่องเดียวทำที่ไหนก็ได้นะครับที่มีอินเทอร์เน็ตสำหรับวิดีโอคอร์สชุดนี้นะครับผมได้จัดทำขึ้นมาเพื่อให้เพื่อนๆนะครับที่สนใจในการสร้างธุรกิจออนไลน์เพิ่มรายได้จากการใช้อินเทอร์เน็ตนะครับ ได้ศึกษาเรียนรู้แนวทางในการทำธุรกิจก่อน ซึ่งผมได้แบ่งออกเป็นสามวิดีโอนะครับสำหรับเพื่อนๆนะครับที่สนใจเรียนรู้ในคอร์สนี้นะครับจะต้องดูวิดีโอให้ครบทั้งสามวิดีโอนะครับถึงจะเข้าใจรูปแบบของการสร้างธุรกิจออนไลน์ของระบบที่นี่ โลกทุกวันนี้ได้เปลี่ยนไปแล้วครับโลกยุคใหม่กำลังจะเข้ามาจึงไม่ใช่เรื่องแปลกอะไรครับที่เราจะเห็นคนที่มีรายได้จากการทำธุรกิจออนไลน์จากที่บ้านเยอะขึ้นและทำงานจากที่ไหนก็ได้บนโลกใบนี้เยอะขึ้นและมันไม่ใช่เรื่องแปลกอะไรเลยครับที่เราจะเห็นคนที่เขาใช้ประโยชน์จากโลกยุคใหม่นี้แล้วมีเงินทองและเวลาในการใช้ชีวิตที่มากขึ้นสามวิดีโอชุดนี้นะครับที่จะทำให้เพื่อนๆนะครับเข้าใจภาพรวมของธุรกิจออนไลน์ของระบบที่นี่และเครื่องมือที่ครบจบที่มือถือเครื่องเดียวใครๆก็สามารถทำได้จึงไม่ใช่เรื่องแปลกอะไรเลยครับที่เราจะเห็นเด็กหรือผู้ใหญ่หรือคนที่ไม่มีประสบการณ์อะไรเลยสามารถสร้างธุรกิจออนไลน์จากที่บ้านของเขาเองหรือที่ไหนก็ได้ทั่วโลกและมันจะไม่รบกวนเวลาทำงานปกติของเพื่อนๆเลยเพื่อนๆสามารถสร้างธุรกิจออนไลน์จากที่ไหนก็ได้ทั่วโลกขอเพียงแค่มีมือถือและอินเทอร์เน็ตเท่านั้นเองเพื่อนๆนะครับจะไม่มีทางได้สิ่งใหม่จากการที่เพื่อนๆนะครับทำอะไรเท่าเดิมแล้วถ้าเพื่อนๆนะครับเป็นคนมุ่งมั่นตั้งใจที่จะสร้างธุรกิจออนไลน์นะครับที่จะทำให้เพื่อนๆนะครับสามารถพักผ่อนอยู่บนหาดทรายเวลาใดก็ได้ตามที่เพื่อนๆต้องการวิดีโอคอร์สชุดนี้นะครับเป็นคำตอบให้กับเพื่อนๆครับไม่ว่าคุณจะเป็นใครอายุเท่าไหร่ประกอบอาชีพอะไรและไม่สำคัญว่าจบอะไรมาหากเพื่อนๆเป็นคนหนึ่งที่ต้องการสร้างธุรกิจออนไลน์ที่จะทำให้เพื่อนๆสามารถใช้ชีวิตในแบบที่เพื่อนๆต้องการได้เองแล้วล่ะก็นี่คือคำตอบให้กับเพื่อนๆครับและผมมีคำถามหนึ่งครับที่อยากถามเพื่อนๆก่อนคำถามคือเราจะทำยังไงดีครับเพื่อที่เราจะมีชีวิตในแบบที่เราต้องการขยันให้เยอะขึ้นเหรอทำงานให้หนักขึ้นไหมหรือหางานเสริมทำเพิ่มสักอีก สองสาม งานดีไหมวันนี้หลายต่อหลายคนไม่สามารถสร้างรายได้ที่ตอบโจทย์อิสรภาพให้ชีวิตของตัวเองได้ไม่ใช่เขาไม่เก่งหรือขยันไม่พอหรอกครับแต่เป็นเพราะว่าเขาขยันในเครื่องมือที่ผิดต่างหากบางคนขยันทำงานหนักวันละสิบชั่วโมงเพื่อเลื่อนตำแหน่งให้ไปทำงานวันละสิบสี่ชั่วโมงแทนดูแล้วไม่ค่อยจะคุ้มเอาซะเลยตอนนี้เพื่อนๆเริ่มสนใจมาแล้วใช่ไหมครับถ้าใช่กำหนดเป้าหมายลงมือทำแล้วเรามีชีวิตในแบบที่เราต้องการเพื่อนๆอาจจะต้องใช้เวลา สี่สิบถึงห้าสิบ นาทีกับการเรียนรู้สามวิดีโอคอร์สชุดนี้จะดีกว่าไหมครับที่เพื่อนๆจะต้องเสียเวลา สี่ สิบถึงห้าสิบ ปีเพราะความไม่รู้ เพราะฉะนั้นนะครับขอให้เพื่อนๆตั้งใจ และไม่ควรพลาดทุกๆเนื้อหาของวิดีโอชุดนี้ เพราะสิ่งต่างๆเหล่านี้อาจจะเปลี่ยนแปลงชีวิตของเพื่อนๆไปตลอดกาล สามวิดีโอคอร์สชุดนี้ ผมมีเคล็ดลับในการสร้างธุรกิจออนไลน์ที่จะเพิ่มรายได้แบบไร้ขีดจำกัดให้กับเพื่อนๆไปตลอดชีวิต เพราะฉะนั้นนะครับก่อนที่เราจะเรียนรู้ในเนื้อหาคอร์สชุดนี้นะครับเราควรมีข้อตกลงร่วมกันนิดนึงนะครับหนึ่งนะครับให้เพื่อนๆตั้งใจดูวิดีโอชุดนี้ให้จบ เปิดใจเคลียร์สมองให้ว่าง ในการรับข้อมูลใหม่ๆ โลกของเราไม่เหมือนเดิมครับ ขายของออนไลน์มีอัตราการเติบโตสูงมากครับ สอง ธุรกิจนี้เหมาะกับคนที่สนใจในการสร้างธุรกิจออนไลน์ที่มีเครื่องมือทำออนไลน์ครบจบที่มือถือเครื่องเดียว บอกได้เลยนะครับว่าเป็นระบบที่ผมต้องการมากและตามหามานาน สาม ธุรกิจนี้มีโค้ชครูคอยสอนแบบจับมือทำเลยนะครับ ทั้งออนไลน์และออฟไลน์ ดังนั้นนะครับหายห่วงสำหรับคนที่ไม่เคยทำธุรกิจออนไลน์มาก่อน สี่ ถ้าวันนี้คุณมีความมุ่งมั่นตั้งใจที่จะสร้างธุรกิจออนไลน์ของคุณ ที่จะมีรายได้ไว้ใช้ทั้งชีวิต ผมบอกได้เลยนะครับว่าวิดีโอคอร์สชุดนี้คือคำตอบให้กับคุณครับ วันนี้เพื่อนๆได้รับโอกาสนั้นแล้วครับ อย่าทิ้งโอกาสนะครับ หวังว่าเราคงจะได้พบกันที่ความสำเร็จนะครับ เอาละครับ ถ้าเพื่อนๆพร้อมแล้วนะครับ ก็ให้เพื่อนๆนะครับ ทักไลน์เข้ามานะครับ ทักไลน์เข้ามาเลยนะครับ แล้วก็ให้ข้อมูลนะครับกรอกข้อมูลให้ครบนะครับ เพื่อขอรับวิดีโอในชุดถัดไปนะครับ ในชุดที่หนึ่งนะครับ แนวคิดธุรกิจยุคใหม่ ขอให้เพื่อนๆนะครับ ทุกท่านร่ำรวยในธุรกิจออนไลน์ และพบกันใหม่ สวัสดีครับ